มาพบกันอีกครั้งกับ Mortal Kombat part ที่สองนะครับ Chapter ทู Mister A-List Johnny Cage
We're off the map.
เรามาผิดทางแล้ว
We should go back, recheck the route.
เราควรกลับไปนะ
It's this way.
มันทางนี้แหละ มันมาหาสมบัติ หรือว่ามันมาถ่ายละครวะ ถ่ายภาพยนตร์ปะเนี่ย แต่งตัวเหมือนอินเดียนาโจน แต่นี่คืออินเดียนาจอน
The temple.
โบราณสถานวิหารเหรอเนี่ย ไม่ค่อยได้เห็นป่าที่มันดูสดใสในเกมนี้เลยนะ ถือว่าทำได้ดีนะ อะไร ใครตายวะเนี่ย เออ เฮ้ย เกลียดแมงสาบ ไม่อยากให้มันบินเลย
Damn it, Alessia.
เวนเอ้ย อลิเซีย เหมือนเป็นคนในทีมเหมือนกันนะ
The darts came from here.
ลูกดอกธนูมันออกจากทางเนี้ย
Can you open it?
นายเปิดมันได้ไหม
Without killing us?
ถ้ามันไม่ฆ่าเราซะก่อนนะ
Let's hope so.
ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้น ภาคนี้ทำมูดได้ดีนะ พวกแสงสีอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกสดใสดีอะสำรวจโบราณสถานอะไรกันเนี่ย มีความเกี่ยวข้องอะไรกับเนื้อเรื่องไหม เผ่าพันธุ์อะไรกัน ที่มีสถานที่แบบนี้
Turn them off.
ปิดไฟซะ
And we're definitely getting warmer.
รู้สึกว่าร่างกายมันกำลังร้อนขึ้นนะเนี่ย
How are these still burning?
แล้วไฟพวกนี้มันยังลุกอยู่ได้ยังไงอะ
Oil bubbles up from the ground.
อาจจะมีแก๊สหรือว่าน้ำมันจากพื้นดินอะ
Chamber channels it somehow.
แล้วห้องนี้มันก็มีช่องส่งพอดีแล้วมั้ง พวกนายเห็นอะไรกันพาฉันไปดูเร็ว เป็นห้องขุมทรัพย์หรืออะไรเนี่ย อืม อย่างก็ฮาวิก คาทาร่าวาล่า
Karavala.
และ โล่ของเขา
And his shield. What?
อะไรกัน เออ มีโลหะอยู่ที่พื้นงั้นเหรอเนี่ย
There's metal in the floor. Not just any metal.
มันไม่ใช่แค่โลหะทั่วไป
Liquid
คล้ายๆสารประหลอดอะ
Shit, that stuff's toxic.
ให้ตายเหอะนะมันเป็นพิษเนี่ย
Fatal.
ถึงตายได้เลยล่ะ
Only step where I step.
เดินตามฉันเท่านั้นนะ ห้ามไปทางอื่นเลย แล้วของจริงมันจะรู้ได้ไงว่าว่าอันไหนคือ <laughs> เฮ้ย
What did I say?
ฉันบอกว่าอะไรแล้ว อ้าว เฮ้ย part นี้ก็ให้อีก feel นึงเลย feel ผจญภัยจัด
I'm sorry.
ๆ ผมขอโทษ
Not now.
ไม่ใช่ตอนนี้
Get out the explosives.
เอาระเบิดมาเลย
That's our bridge?
มันเป็นสะพาน ของพวกเราใช่ไหม
Do this right,
ก็ถ้าทำถูกวิธีนะ
it'll fall across.
มันก็จะล้มไปอีกด้านนึงไง เว้ย อือ อย่างกันนิทาร่าเลย
Kalima?
โอ้
Real?
คาริน่าพวกมันมีจริงเหรอ
Keep working.
ทำหน้าที่ของนายไป ที่เหลือฉันจัดการเอง
I'll take care of these beasts.
ไอ้พวกนางปีศาจทุกเนี้ย เจ้ารบกวนที่บรรทมของคาทาลาวาล่าแล้ว เจ้าจะต้องตายสำหรับการทำบาป แจ๋วอดัม คามิโอนี้ มันสามารถมาช่วยเราได้ อืม หลบได้ไงอ่ะ อืม แกลบอีกที หนึ่งสอง อืม หนึ่งสอง สาม เอ้ย ไม่ทัน แกลบอีกทีนึง เย้ แจ๋วมากอดัม กดมาทันพอดีเลย
I have so had enough of you.
ฉันอดทนมาเพียงพอแล้ว หนึ่งสอง สาม Shadow Kick หนึ่งสอง เออ หนึ่งสอง เออ โอ้ย คอมโบกำลังเข้ามือแท้ๆ โอ้ย ดีมากอดัม เฮ้ย เธอทำให้ฉันเกรงไปหมดแล้วเนี่ย เอ๊ะ นี่ไง นี่ บล็อกเก่งจริงนะ หืม หนึ่งสอง เฮ้ย อืม เรียบร้อย
Got no time to die, crazy lady.
ผมยังตายไม่ ได้นะคุณผู้หญิงบ้าคลั่ง
You okay?
คุณโอเคหรือเปล่า
Yes, we ready?
อืม เราพร้อมหรือยังอะ ตามสูตรภาพยนตร์เลยนะเนี่ย
Physics for the win.
ยอดนักฟิสิกส์เลย
Let's go.
ไปกันเถอะ เหมือนฮาวิกมากเลย เป็นการใช้โมเดลเกมให้คุ้มอะดีแล้ว ถือว่าดีแล้ว เอามาดัดแปลงเป็นอย่างอื่น แต่ว่าใช้ไฟมูฟของตัวละครเดิมไง
This'll be worth millions.
นี่มันราคาเป็นล้านเลยนะ
It belongs in a museum.
มันจะต้องไปอยู่ในพิพิธภัณฑ์ เฮ้ย เอ้า สรุปมันของจริงหรือของปลอมเนี่ย อดัม ไปเร็วจอน ให้ตายเถอะนะ พระเอกกำลังกระเพกแล้วตอนนี้ เจ้าจะไม่มีทางได้มันไป
You don't need it.
ท่านไม่จำเป็นต้องใช้มันหรอก
Dead.
ท่านตายไปแล้วนี่
Which
ฉันจะบอกเลยให้นะ
just killed my best friend.
ท่านเพิ่งทำให้เพื่อนของผมตาย
Not one to forgive.
แล้วผมจะไม่ยอมให้อภัยแน่ อืม ใส่เข้าไปก่อน หนึ่ง สอง สาม โอ้ย เออ อืม โอ้ยท่าอะไรของมันเนี่ย โอ้ หนึ่ง สอง สาม Shadow Kick อืม ใส่แบบคอมโบเอ็นไปก่อน จุกไปเด้ อืม
This one's for you, Adam.
นี่นะสำหรับอดัม อืม สุดยอด เฮ้ย เออ เฮ้ย <laughs> ทำไมท่าหักคอมัน โอ้ย อย่ามาดื้อด้านนัก อืม ท่านคาทาวาร่า เออ อ้าว หนึ่ง สอง สาม โอ้ย ท่านนี่มันดื้อจริงๆเลย อืม ใส่อีก หนึ่ง สอง โอ้ย พลาดซะได้ อืม อืม
Now where's that sh-
แล้วโล่นั้นอยู่ไหนแล้ววะเนี่ย ข้ายังไม่พ่ายแพ้
Yes, you are.
โอ้ย ท่านแพ้ไปตั้งนานแล้ว นี่มันสตีฟโลจอนหรือเปล่าเนี่ย
Time to go home.
ได้เวลากลับบ้านแล้ว คัด
I knew it!
ผมว่าแล้ว
I felt that one.
รู้สึกแบบนั้นเลย
You felt it too, right?
คุณก็รู้สึกใช่ไหมล่ะ
Temple of Kataravala,
มาถ่ายทำหนังนี่เอง
nine, tail slate.
เทคที่สามสิบเก้าแล้วเหรอ
That's a wrap.
ได้ปิดกองถ่ายสักที นี่คือผู้กำกับของจอห์นเลย
Steven,
สตีเวน
this was fantastic.
มันโคตรมหัศจรรย์เลย ขอบคุณมากนะ
Oh, just like the old days.
เหมือนวันเก่าๆเลยนะ
And these props.
แล้วไอ้ของพวกนี้นะ จิ มโบทำมันก็ได้โคตรดีเลย
Jimbo killed it.
ออกแบบมาเยี่ยมมาก
You did too, Johnny.
นายก็เจ๋งเหมือนกันจอห์นนี่
My pitch.
เออ แล้วก็
Karate zombie.
เรื่องเออคาราเต้ซอมบี้นะ
Films.
ผมคิดไว้ตั้งสี่ภาคเลยนะ
Johnny, I don't have...
เออจอห์นนี่อย่าพึ่ง
Not here.
ไม่ใช่ที่นี่ใช่ไหมล่ะ ผมรู้
By your office after I
เดี๋ยวผมจะตามไปคุยที่ออฟฟิศคุณแล้วกันนะ
I can't.
ฉันทำไม่ได้หรอก
To be with
ต้องไปพบกับบกนะ
Marsha will call you.
มาชาจะโทรหาเอง
Great.
เจ๋ง
Have your assistant call me.
ให้ผู้ช่วยโทรหาฉันเนี่ยนะ
That was great, hon.
น่ามันเจ๋งแล้ว
Wasn't it, though?
ใช่ไหมล่ะ
To celebrate.
เราควรจะฉลองกันนะ
Thinking
ผมคิดว่าจะ
private
จัดปาร์ตี้แบบส่วนตัว
Johnny,
จอห์นนี่
to talk.
เราต้องคุยกันนะ
You're not the martial arts megastar you once were, honey.
คุณไม่ใช่ดาราสาย ต่อสู้ที่โด่งดังเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะที่รัก
You're lucky Steven owed you a favor.
โชคดีที่คุณเป็นคนโปรดของสตีเวน
Telling you, Chris,
ผมจะบอกอะไรให้นะคริส
we're fine.
เรานะไม่เป็นไรหรอก
Join me in the fact-based universe just once.
ช่วยฟังฉันแบบเปิดใจสักทีได้ไหมเนี่ย สักครั้งนึงอะ
We're broke.
พวก เราไม่มีเงินแล้ว
We have to cut back.
ต้องประหยัดนะ
Cut back.
ประหยัดเกี่ยวกับอะไรเล่า
Step one is selling this place.
อย่างแรกเลยต้องขายที่นี่ซะ
Hmm. I need a refill.
ช่วยเอามาเพิ่มให้ผมทีนะ
Johnny,
จอห์น นี่
we can't keep this up.
เรา ทำแบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้วนะ
You spent
คุณ เสียเงินเป็นหมื่นให้กับไอ้เครื่องปั้นนั่น
ten thousand on that sculpture, thirty thousand on that drone,
อีกสามหมื่นเพื่อโดรน
damn sword,
แล้วก็ไอ้ดาบ บ้านั่น
three million dollars?
สามล้านเหรียญเลยนะ
Sento is history.
ให้ตายเหอะเซนโตมันมีประวัตินะ มันเป็นดาบที่มาจาก
Not the point, Johnny!
มันไม่เกี่ยวเลยนะแหละจอห์นนี่
Honey,
คริสที่รัก
the money.
มันเป็นส่วนหนึ่งนะ มันเป็นเงิน เงินมันกำลังมาแล้ว
The beginning.
สตีเวนก็กำลังเริ่มทำหนัง
Why I can't cut back.
นั่นแหละ ผมเลยไม่จำเป็นต้องประหยัดหรอก ถ้าผมทำหนังฉายไปได้สักเรื่อง ผมก็สำเร็จแล้ว
Johnny Cage
ไม่อย่างนั้นจอห์นนี่เคสก็จบเฮแล้ว
I didn't marry Johnny Cage.
ฉันไม่ได้แต่งงานกับจอห์นนี่เคส
I married John Carlton.
ฉันแต่งงานกับจอห์นคาร์ลตัน
I'd give anything to have him back.
และฉันจะ ทำทุกอย่างให้เขากลับมา
Chris.
คริส ให้ตายเหอะกูจะไปไหนกันนะ สรุปจอห์นมีอีกชื่อเหรอ จอห์นคาร์ลตันนะ
Fuck!
แม่งเอ้ย
How you like that?
สมใจแล้วสินะ
A-list.
พระเอกเบอร์หนึ่งเนี่ยเฮ้ย
Thank God.
ขอบคุณนะที่รัก
Oh, Chris,
พอดีผมอะเอ้า โคเทเคน ชิ
Where's my wife?
ภรรยาผมไป ไหน
Your wife left.
เธอไปแล้ว
She's fine.
เธอไม่เป็นไร หรอก
You will be too if you cooperate.
คุณก็เช่นกัน ถ้าให้ความร่วมมือผม
What do you want?
นายต้องการอะไรอะ
Sento.
เซนโต
You some kind of hired gun?
เป็น มือปืนรับจ้างอะ
Or do you know Sento's history?
หรือว่านายรู้ประวัติศาสตร์ของเซน โต
I know it. It's my family blade.
ผมรู้จักมันดี มันเป็นดาบประจำตระกูล
No.
ไม่ หรอก
No way your Taira clan.
ไม่มีทางที่สำนักไทล่าจะยังอยู่
Dead for centuries.
Not dead.
แต่พวกเขายังอยู่
Hiding.
พวกเราแค่หลบซ่อน
Sento in my hands.
ถ้าเซนโต อยู่ในมือของผม
I'll lead us out of the shadows.
ผมจะนำพวกเขาออกมาจากเงามืด
That's a great plan, stranger.
นั่นก็เป็นแผนที่ดีนะ คน แปลกหน้า
Except for one thing.
ยกเว้นอย่าง เดียวอะ
Sento's mine.
เซนโตเป็นของฉัน
And I won't give it up without a fight.
และฉันไม่ยอมให้นายได้ไปฟรีๆหรอก นี่นะ โอ้ย นายเล่นดาบกันเลยนะ เอ้ย โอ้ย อืม โอเค หนึ่ง สอง สาม โอ้ย วืดอีกแล้ว เออ อืม โอ้ย เกร็งชะมัด มีจังหวะเบลออีกแล้ว เออ อืม อืม เคาน์เตอร์ได้เฉย เออ ให้ตายเถอะ เออ
Tried robbing the wrong house.
บ้านหลังนี้นะความปลอดภัยชั้นยอด
Ultimate home security.
นายปล้นผิดที่แล้วเพื่อน เออ อืม ตอดเข้าไป อืม นายทำบ้านฉันเลอะหมดแล้วเนี่ย หลบได้ หนึ่ง สอง อืม ไข่แตกไปเลย นี่ แกร็บมา Shadow Slide เออ ยังจะมาดื้อด้านอีก โอ้ย ผมต่อยอะไรวะเนี่ย <laughs> ให้ตายเหอะ อือ ยังไม่หมดฤทธิ์อีกเหรอ เออ
My house,
บ้านของฉัน
my rules.
กฎของฉัน ใครโดนมัดวะเนี่ย อ๋อ
So, you have a name or what?
นายมีชื่อไหมล่ะ
Kenshi Takahashi.
เคนชิ ทากาฮาชิ
I knew you weren't Taira Clan.
ว่าแล้ว ว่าไม่ได้มาจากสำนักไทล่า
You know nothing, Cage.
นายไม่รู้เลยหรอกเคส
Four hundred years ago, the Taira Clan were one of Japan's first families.
เมื่อสี่ ร้อยปีก่อนตระกูลไทล่าได้ โผล่มาที่ญี่ปุ่นเนี่ยแทบเป็นตระกูลแรกๆเลยนะ
They lost Sento after getting slaughtered at the siege of Aomori.
แต่พวกเขาสูญเสีย เซนโตะไป ตอนที่โดนล้อมที่เมืองอาโมริ
There were survivors. They hid themselves by shedding the name Taira for Takahashi.
มันมีคนรอด อยู่ พวกเขาน่ะ ซ่อนตัวไว้ แล้วใช้ชื่อทากา ฮาชิแทน
They joined the Bakuto for its protection.
และเข้าร่วมกับพวกบาคุโต
The Yakuza's Predecessors.
ไปอยู่กับพวกยา กุซ่าเนี่ยนะ
From fraud family to crime family.
จากตระกูล ดังไปเป็น ตระกูลอาชญากร
I will break us free of the Yakuza's corruption,
ผมจะปลดปล่อยตระกูลผมจากพวกยากุซ่า
reclaim our name and our position.
แล้วจะทำให้ตระกูลเรากลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง
But my clan won't follow me unless I prove that I can lead.
แต่สำนักของ ผมเนี่ยไม่ยอมทำตามผมหรอกถ้าผมไม่ยอม พิสูจน์ตัวเอง
That's why I need Sento.
นั่นแหละผมถึงต้องการเซนโตะ
And that's
ใครมากดกิ่งวะ นี่ แหละสิ่งที่เยี่ยมที่สุดที่มาริ
Malibu's finest.
บู
It's a great story. Bullshit.
เล่าดีๆนะแต่โคตรเหลวไหลเลย
But great. You should seriously consider becoming a screenwriter.
แต่มันก็เจ๋ง จริงอะ นายควรไปลองเป็นคนเขียนบทหนังดูนะ
What in the actual fuck?
นี่มัน อะไรกันวะเนี่ย
Johnny Cage.
สวัสดีจอห์นนี่
I am Liu Kang,
ฉันคือ ลอร์ดเลียวแคง
protector of Earthrealm.
ผู้ปกป้องของเอิร์ธเรียม
May we enter?
เราเข้าไปได้หรือเปล่า
Uh,
เออ ก็
nothing's being shot here tonight.
คืนนี้ผมก็ไม่มีงานถ่ายทำนะคุณมาถูกที่กันปะเนี่ย
You sure you're in the right place?
Yes. We come on a matter of grave importance.
ถูกแล้ว เรามาในเรื่องสำคัญนะ
We must speak to you and your guest.
เราต้องคุยกับคุณ แล้วก็แขกของคุณ อะไรกัน
How do you know about him?
คุณรู้เกี่ยวกับเขาด้วยเหรอ
Because I am the god of fire.
ก็เพราะว่าผมคือ เทพเจ้าแห่งไฟไงแล้ว
Vixen.
นี่คริสแฟนผม ทำอะไรลงไปเนี่ย
Nicely done.
ให้ตายเหอะ
Sure.
โอเค
Come right in.
เข้ามาเลย
Glowing eyes are a nice touch.
ตาที่เรืองแสงก็แจ๋วดีนะ จอห์นนี่คิดว่าแฟนพาไอ้พวกนี้มาแก้เผ็ด
Kenshi Takahashi,
เคนชิทาคาชิ
tragic figure with a noble cause.
ชีวิต นายมันน่าสลดและก็มีปัญหามากมายสินะ
Your actions this evening do you no credit.
สิ่งที่นายทำไปเมื่อเย็นเนี่ยมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอก
Are these people?
คนพวกนี้คือใครกัน เนี่ย
You tell me. <laughs> They're your scene partners.
นายบอกฉันสิ นายมันก็พวกเดียวกันไม่ใช่เหรอ
I also know of your struggles, Johnny Cage.
ข้า ก็รู้ว่าเจ้าเนี่ย พยายามทำบางสิ่งอยู่นะจอห์นนี่เคส
I am here to offer you both a path forward.
ข้าจะช่วยเจ้าทั้ง คู่เนี่ยฝ่าฟันอุปสรรคข้างหน้าเอง
Dun, dun, dun.
อืม
<laughs> Oh, come on, guys, let's call this.
โอ้ให้ ตายเหอะพวก
Chris was a doll to set this up.
คริสแฟนผม เนี่ยเป็นคนจัดฉากนี้ใช่ไหม
As pranks go, this one's a bit obvious.
มาแกล้งกัน แบบนี้มันก็ดูไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะ
This is no prank.
เราไม่ได้มาแกล้งนะ
Bihan, Kuai Liang,
บีฮานคอยเหลียง
if you please.
จัดการให้ทีนะ
All right, all right.
โอเค โอเค
I'll play my part in this uh, martial arts LARP.
ฉันจะเล่นบทของฉันแล้วกันนะ ไหนๆแฟน ผมก็จ้างพวกคุณมาแล้วนะ
This is I get what you paid for. Ah.
อ่า
Okay.
อืม
Uh, hey, you. Uh,
เฮ้ยนาย
hey, you.
หยุดเดี๋ยวนี้
Get your damn hands off him.
เอามือออกไปจากเขาซะ
I said, get your hands off him.
ฉันบอกให้ ออกไป โอ้ย มันเอาจริงกับจอห์นนี่เลย เอา
Was that necessary, brother?
มันจำเป็นไหมเล่าพี่ชาย
Put him in his place.
ให้มันรู้จักที่ต่ำที่สูงซะบ้าง
That was a truly
นี่นะ คือฮิชิบุริเชียวนะ
one of a kind.
มันหายากนะ เว้ย
All right, I don't care if this is a
โอเค
prank.
จะมาแกล้งเล่นหรือว่าอะไรฉันก็ไม่สนละ
Cross the line.
พวกนายมันล้ำเส้นแล้ว หนึ่งสองสาม นี่ อืม ใส่คอมโบปกติ ดันเข้ามุมกัน อืม หนึ่งสอง นี่ หนึ่งสองสามโอ้ย เบรกเกอร์งั้นเหรอ หลับไป หนึ่งสอง เสยขึ้นไป พวกนายนี่ต้องไปออกแบบการต่อสู้ใหม่นะ นี่นะ Shadow Kick เออ อืม พวกนายมันล้ำเส้นแล้ว ทำบ้านฉันเลอะหลายรอบแล้ว นี่เอ๊ะ หนึ่งสองอืม Shadow Kick โอเค โอ้ย โอ้ย ให้ตายเหอะ อืมจกไปเลย ยังจะดื้ออีก เฮ้ย และนี่ก็คือจุดเกิดเหตุไงเล่า
I hope you're insured,
หวังว่าพวกนายนะ
you're paying for my
จะชดใช้ค่าเสียหายของฮิชูริให้ฉันนะ
Imbecile! You have no idea with whom you're
นายไม่รู้หรอกว่าเผชิญกับอะไรอยู่
Enough!
พอได้แล้ว สัญญาณกันไฟถึงกระดังเลย
That's no special effect.
นี่ไม่ใช่ special effect เหรอ
Johnny Cage.
ก็ใช่อะสิจอห์นนี่เคสเอ้ย
Kuai Liang.
เคยเลี้ยง ไป
Okay, let's go back to one here.
โอเค โอเค แป๊บนึงนะ
Who are you again?
นายเป็นใครกันน่ะ
Lord Liu Kang, protector of Earthrealm,
ข้าคือลอร์ดเลียวแคงผู้ปกป้องเอิร์ธเลียม
God of Fire.
พระเจ้าแห่งไฟไงล่ะ
That last one tracks.
เออ คือก็พอเข้าใจอยู่นะ แต่ว่า
Earthrealm.
อะไรคือเอิร์ธเลียม ล่ะ
All will be explained.
เดี๋ยวทุกอย่างจะถูกอธิบายเองจอห์นนี่ เคส
For now, what is important is that you both have been chosen to join as champions.
ตอนนี้เนี่ย สิ่งที่สำคัญก็ คือพวกนายทั้งคู่ได้เลือกให้ เป็นนักสู้แล้ว
Why him?
ทำไมต้องเป็นเขาด้วยล่ะ
Or me, for that matter.
แล้วทำไมต้องเป็นผมด้วย เล่า
Because I have faith that you will rise to the challenge,
ก็เพราะว่าข้ามีศรัทธาและรู้ว่าเจ้าน่ะชอบ ความท้าทายอยู่แล้ว
and because your service will change the arcs of your lives.
และสิ่งนี้แหละ จะเปลี่ยนชีวิตนายไปตลอดกาลเลย โอเค ดูเหมือนจะเป็น part ต่อไป ขอตัดจบแบบละครไทย แบบที่ใครเขาพูดกัน โอเคครับ ขอบคุณมากที่หลงเข้ามาดูจนจบคลิปนะครับ ถ้าชอบถูกใจก็ลืม like subscribe เป็นกำลังใจกันได้นะ เจอกัน part ต่อไปทุกคน